สำบายดีค่ะพี่น้อง สวัสดีปีใหม่สุขุสุคนเด้อจ้ะ ปีใหม่ขอให้พี่ให้น้องสุขุสุคนนะคะ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อค่ะ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนร่ำรวย โชคดีมีชัย โชคดีทวีทรัพย์เด้อจ้ะ อายุมั่นขวัญยืนค่ะ มื้อนี้พบกับปิตุกตาจากครูสุมาดามเช่นเคยค่ะ มื้อนี้พาเข้าครัวอีกแล้วหลังปีใหม่นะคะ เมนูยอดฮิตนะคะ เมนูต้มไข่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะสิต้มไข่กินกับตำบักถั่วแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกินนะคะ ถ้ากินข้าวนำกันเด้อจ้ากับต้มไข่กับตำบักถั่วจ้า ในขณะที่ต้มไข่นะคะ พี่ก็สิเอาบักถั่วมาล้างนะคะ พี่น้อง เตรียมเครื่องไว้ถ้าตำนะคะบ้านหน่วยบ่ใหญ่บ่อวบคือบ้านเฮาค่ะพี่น้อง เพิ่นปลูกอยู่อเมริกานะคะ ก็สิอยู่ทางรัฐฟลอริดาทางแคลิฟอร์เนียทางใดที่อากาศคือบ้านเฮานะคะ พี่น้อง ถั่วเนี่ยค่ะ มัดนี้ก็สองเหรียญแปดสิบสามนะคะ เกือบสามเหรียญพี่น้อง เป็นเงินไทยก็เจ็ดสิบแปดสิบพุ่นละพี่น้องแต่นายนอกบ้านเฮามัดละห้าบาทสิบบาทพี่น้องเอ้ย อยู่พี่มัดละเจ็ดสิบแปดสิบมัดเกือบละร้อยนะคะ ถ้ากินต้มไข่กับตำบักถั่วน้ำพริกตุ๊กตาจากครูสุมาดามเด้อจ้ะ ล้างบักถั่วค่ะพี่น้อง ล้างบักถั่วไปตำนะคะแซ่บๆใส่บักกอกน้ำจ้ะ ไปค่ะ ลงมือตำค่ะ ตำบักถั่วให้แหลกซะก่อนค่ะพี่น้อง ตำบักถั่วพอบุบๆพอแหลกๆนะคะ ถั่วบ้านเพิ่นบ่คือบ่อวบคือบ้านเฮาเด้พี่น้อง เป็นหน่วยน้อยๆแก่นๆ พี่บ่เอามีดตัดเด้ค่ะ พี่เอามือหักเอา <laughs> เอามือหักหักเอาคือบ้านเฮาพี่น้องบิดพวดพวดลง <laughs> เขาเอามีดตัดมันบ่คือบ้านเฮามันสิบ่แซ่บ <laughs> มื้อนี้ใส่กับปูดองนำค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะปูดองที่พี่น้องเพิ่นเอาฝากนะคะ ตอนพี่กลับเมืองไทยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเปลือกบักกอกนะคะ มะกอกตากแห้งนะคะ พี่น้อง บักกอกหน่วยเฮาน่ะเพิ่นก็ฝานฝานเปลือกแล้วเพิ่นก็ไปตากแห้งค่ะพี่น้อง พี่น้อง จวดจวดบาดนี้ตำตำบาดนี้ขาดบ่ได้อันดับแรกอะน้ำปลาร้าเฮานะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ พี่น้อง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หอมปลาร้าหอมปลาร้าพี่ใส่ไปละ พี่เอาอันเปลือกบักกอกนะคะบักกอกแห้งนะคะแช่ในน้ำมะขามเปียกพี่น้อง แช่ใส่น้ำกันไว้เพื่อว่าให้เพิ่นอ่อนให้เพิ่นนุ่มซะก่อนเฮาจังมาใส่เนาะค่ะ ใส่กับปูดอง ปูดองจักสองตัว สามตัวใส่ปูดองสามตัวใส่หลายมันสิเค็มนะคะพี่น้อง แล้ว ตอนนี้ก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ตามด้วยมะกอก ตามด้วยมะกอกค่ะพี่น้องใส่มะกอกลงไป ใส่มะกอกมะนาว เขือเทศลงไปค่ะพี่น้อง แล้วก็เหลือน้ำปลา น้ำปลา ใส่ปลาแดกหลายแล้วมันสิเค็ม ขาดบ่ได้คือผงนัวค่ะผงชูรสค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะคะ น้ำตาลลงไปน้อยนึงนะจ๊ะ แล้วพี่ก็จะใส่น้ำปูค่ะพี่น้องน้ำปูพี่พี่น้องเคยเห็นนะคะพี่เอามาใส่ตำบักหุ่งนะคะ น้ำปูแครบเพสนะคะจากเชียงใหม่ค่ะใส่น้ำปูลงไปน้ำพี่น้องเพิ่นจังสีสีสันสวยงามนะคะ นัวดีค่ะพี่น้องหอมนะ เฮ้ยหอมคักพี่น้องค่ะ หอมกับปูดอง หอมอันมะกอกหอมปลาร้านะคะแซ่บๆค่ะพี่น้องไปค่ะไปกินข้าวกันบาน ค่ะพี่น้อง มากินข้าวกับตำบักถั่วน้ำพี่จ้าตำบักถั่วใส่กับปูดองใส่บักกอกนะคะกับต้มไข่พี่น้อง ต้มไข่พี่ก็เอาน้ำปลาย้อนะคะโห้ยน้อยนึงนะคะ มามามากินแซ่บๆน้ำกันค่ะกับพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดาม Hans ค่ะ พี่หนึ่งเขาไว้พี่อุ่นข้าวเย็นไหม อุ่นข้าวเย็นไว้อัน มาจำ จำข้าวเหนียว อืม ต้องจำเอาเลยพี่น้องคุยเอา ตำถั่วแซ่บๆ ใส่บักพริกหอบหนึ่งคือบ่เผ็ดบุญ บักพริกบ่แม่นบักพริกอันที่พ่อใหญ่ปลูกให้พี่เด้ เพิ่นซื้อมาจากร้านเอเชียถุงบักใหญ่หนึ่งบักพริกแห้งแต่ว่าบ่เผ็ดค่ะ จะเป็นพันธุ์ใดเนาะ บ่เป็นบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ตำไข่ใส่น้ำปลา กินแบบบ้านเฮาพี่น้องกินคือผู้เฒ่า ผู้เฒ่ามักกินอาหารบ้านเฮา แต่ว่าก็นัวนัวแซ่บแซ่บค่ะ แซ่บหลายจ้าพี่น้อง เหลือซ้ำนี่ละค่ะ เอาข้ามเข่าคุยเอาค่ะพี่น้อง เทิงจำเทิงคุยนะคะ ต้มไข่กับเบิดนะคะ แซ่บคักแซ่บแน่นะคะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะรับชมนะคะ คลิปวิดีโอของพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดามเด้อจ้า บ่มีแนวตอนแนวฝากพี่น้องนะคะ มีแต่คำว่าขอบคุณนะคะ กับสวัสดีปีใหม่นะคะ ขออวยพรนะคะ ขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนนะคะ เดินทางก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ห่างไกลจากโรคจากภัยเด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆอีกเทื่อนึงจ้า สวัสดีค่ะ